นางเอกดังถึงกับกราบหน้าห้างขอบคุณพี่เอเป็ดเม็ดงาม เป็นมิตรภาพที่สวยงามจริงๆค่ะระหว่างพี่เอศุภชัย และอ้ำพัชราภาเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่บ่อยครั้ง support กันและกันดูแลและเคียงข้างกันไม่ห่าง ล่าสุดสาวอ้ำก็เผยความน่ารักของพี่เอที่ตนอยากได้เพชรพี่เอก็เสนอช่วยหารด้วยจนสาวอ้ำกอดและไหว้ย่อถึงพื้นเลยทีเดียว โดยสาวอ้ำโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เอ ยู เอ็ม พี เอ ที ซี เอช ไอ พี เอ เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้แถมน่าเอ็นดูพี่เอด้วยระบุแคปชั่นบอกว่า พาพี่เอมาดูเพชรร้านประจำที่อ้ำชอบมาซื้อ เอ็น วาย เอ็น ไอ จี เอ็ม เอส นางก็หลวมตัวเดินเข้าไปแล้ว อ้ำก็ไปชอบของอยู่ชิ้นหนึ่งอยากได้อันเนอร์พี่เอก็เลยบอกว่าจะช่วยออกคนละครึ่งใจดีที่สุดเลยพี่น้องขอกราบงามๆนะพี่เอรักที่สุด พี่เอก็ได้เผยต่อว่าวันนี้โดนปล้นเพชรค่ะไม่ได้ปล้นเงิน